ความเอาแต่ใจของเราอ่ะ อยากมาร้านนี้ก็ต้องได้มา ร้านตั้งใจเคี้ยว เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวฮาลาลอยู่แถวพัฒนาการ สไตล์ร้านตกแต่งเหมือนอยู่บ้านตอนเราไปกินอ่ะ นักเรียนอ่ะ เลิกเรียนแล้วมากินอ่ะ อุ้ยนึกถึงตอนอยู่บ้านเลย และเมนูที่เราเลือกกินก็คือก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวไก่เด้งเส้นหมี่หยก ทุกคนดูนะเขาให้ไก่เด้งมาแบบจุกๆ มากเกี๊ยวคือไส้แน่นๆเลยอะและอีกหนึ่งเมนูก็คือเย็นตาโฟ อันเนี้ยแหละเย็นตาโฟของจริงเราอ่ะเพิ่มไก่บะช่อไปหนึ่งอัน ทุกคนมันดูแบบนี่แหละที่เรียกว่าเย็นตาโฟ มันมีความเปรี้ยวของซอส คือมันกลมกล่อมอ่ะบวกเกี๊ยวกรอบๆคือเลิศและของทานเล่นที่เราชอบมากนะ คือทอดมันเอ็นข้อไก่เราปลื้มสุดๆเลยอันเนี้ย ให้เอ็นข้อไก่มาเยอะมากจุกๆเลยอะและความที่เราอ่ะเป็นคนสวยที่เอาแต่ใจอะเนาะผู้ชายก็ต้องทำการให้เราอ่ะเป็นง่อย และคำแรกที่กินไปอ่ะทุกคนมันคือไก่เด้งเนื้อแน่นมาก ทุกคนดูนี่นะ เราอยากให้ดูไก่บะช่อที่เราสั่งเพิ่มมา คือเท่าฝ่ามือเราเลยอะแล้วบอกเลยราคาคุ้มมากกับคุณภาพที่ได้มา ส่วนเครื่องดื่มเราสั่งเป็นชาเย็นมากิน โอ้ยตอนนั้นนะอากาศมันร้อนแล้วก็คือกินอันนี้เข้าไปก็คือฉ่ำส่วนของแฟนเราอ่ะจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรมา แต่อร่อยมากเราชอบมากเลยอ่ะใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ เราจะกลับไปซ้ำคนเป็นปะอะไรที่เราไม่ได้สั่งอ่ะมักจะอร่อยกว่าที่เราสั่งเสมอ และสุดท้ายก็ต้องสลับกันยอมเราค่ะ เพราะเราเอาแต่ใจเนาะได้เวลาของทานเล่นก็มาเสิร์ฟแล้วทุกคนดูดิสองคนกินกันแค่นี้ก็คือสุดยอดทอดมันเอ็นข้อไก่ให้เป็น the best เลยชอบที่สุด ทุกคนดูเนื้อนะ ช่ำ